วันนี้นะคะเราจะมาใช้ palette ของ Huda Beauty นั่นก็คือ Empower Palette นั่นเองสำหรับใครที่โสดในวัน valentine นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะคะ ที่ไม่มีคู่ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าสวยๆฟาดฟาดไปพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับ palette นี้ปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แล้วจากราคา สองพันห้าร้อย นะคะ ก็ถ้าเกิดใครแบบว่ามีกำลังซื้อก็ไปหาตามกันได้เลยนะ มาดูที่ตัว packaging นะคะ ก็เป็นสีทองแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเขียนว่า empower นะคะ empower woman นะคะ แต่ว่ามันไม่มีคำว่า woman เนาะก็มีคำว่า empower เฉยๆก็แปลว่าพลังของผู้หญิงที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องแบบว่าพึ่งพาอาศัยผู้ชายนะ ฉันชอบคำนี้มากเลย เพราะว่ามันทำให้เราแบบดูมีพลังดูยิ่งใหญ่ ดูเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลกนะคะ แม้จะเป็นวัน valentine เราก็ไม่ต้องแคร์ที่จะต้องรอดอกไม้จากใครซื้อให้ตัวเองไปเลยจ้า มาดูที่กล่องด้านหลังนะคะ ฟอนต์ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นภาษาเบลนะ ภาษาแบบของคนที่พิการทางสายตานะคะ ก็เขาทำมาให้เป็นกิมมิกเนาะสำหรับ palette ด้านในนะก็จะเป็นรูปตา น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นตาของคุณ Huda เนาะแล้วก็อ้ายตาละตลับสีทองสวยมาก มันเป็นทองแบบว่าทองแบบวินเทจอะเธออ่ะมาดูที่สีของ Eyeshadow นะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบนี้เลย ก็มีมาด้วยกันทั้งหมด สิบแปด สีนะคะ palette นี้นะคะก็จะมีสี matte มาด้วยกันทั้งหมด เก้า สีนะคะ สีที่เป็นประกาย shimmer นะคะ แล้วก็มีสีเป็นแบบลาย marble ด้วยนะคะ ก็มีทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะใน palette อีก สอง สีที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็เหมือนเป็น gel liner นะคะเป็น gel liner สีน้ำตาล แล้วก็สีดำนะคะ นี่ สอง สีตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการที่จะมา create look เนี่ยวัน valentine นะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สีไหนกันก่อนดีอ่ะฉันรู้แล้วฉันจะแต่งแบบสีแรกที่เราจะใช้นะคะ ก็คือสี power นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะลงที่จะท้ายทั่วเปลือกตาไปเลยนะคะ แต่งแบบลุคฝอยมันฟาดๆไปเลยอะทุกคนสีมันแปลกๆไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะใช้ gel liner ที่เป็นสีดำนะคะ มันชื่อสีว่า Purpose เนาะก็เดี๋ยวเราจะสร้างแบบ inliner ไปก่อนละกัน ตอนนี้นึกอะไรไม่ออกละพอเห็นสีแบบนี้แล้ว เอ๊ยยังไงดีเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันจ้า ทุกคนเราตัดสินใจแบบว่าวิงหางแบบเนี้ยออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างแบบว่าหางตาให้มันดูยาวๆขึ้น เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าตาค่อนข้างเล็กแคบแล้วก็สั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สีเข้มขัดเบ้ากัน ต่อไปที่เราจะใช้ขัดเบ้าก็คือสี Confident นะคะ ทับเส้นอายไลเนอร์ที่ยาวๆของเราออกไปเลยประมาณนี้นะคะ ใช้หน้าดอสุดๆ นี่ฉันแต่ง valentine หรือแต่งตรุษจีนเนี่ย สีมันค่อนข้างแบบ contrast กันเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้สี Keep Going นะคะ สีนี้ Keep Going มาช่วยแบบว่าให้มันแบบมีความนัว มีความแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นปื้นๆนิดนึงนะคะ ซึ่งมาช่วยเบรกสี Confident ให้มัน soft ลงด้วย ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปติดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่านิดนึงนะคะเราจะกลับมาให้ดู เดี๋ยวเราจะใช้ขนตาอันนี้นะคะ ก็เป็นขนตาสายฝอนะคะ ก็ตอนที่เราไปซื้อเนี่ย อันนี้เราซื้อที่ร้านม่วนใจนะคะ ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ เราก็ไปบอกน้องเขาว่าพี่อยากได้เบอร์ที่อีสมาลอวยเขาติดอะพอบอกว่าอีสมาลอวยเท่านั้นแหละน้องพนักงานเขาก็เบอร์นี้มาให้เลย ไม่รู้ว่าเบอร์มันดูตรงไหนอะ สาม ดี เอฟ เอฟ สิบสอง หรือปะเออนั่นแหละบอกว่าขนตาของอีทมารุอวยเท่านั้นแหละเดี๋ยวเขาจะหยิบเบอร์นี้ให้เลยนะคะ เนี่ยตรงนี้แหละ ตรงเนี้ยที่มันจะยากๆ ตรงหัวกับตรงหางเนาะ เนี่ยพอติดมาแล้วสวยมาก ตาเป็นสายฝ่อเลยอะมันทำให้ตาแบบตาเล็กๆของเราตาตี่ๆของเราอะตาเม็ดกุจีของเราดูโตขึ้นมาทันทีเลยนะคะ สวยไหมสวยดูสิ บอกตัวเองก็เป็นนะคะ <laughs> ไม่มีใครบอกเอาล่ะทุกคนเห็นไหมว่าแต่งออกมาแล้วเนี่ยสองฝั่งดูต่างกันเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากลับมากันทาดาไปแต่งทั้งสองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ลุคประมาณนี้เลยก็ ออกแนวฝอๆเนาะฟาดฟาดก็เดี๋ยวไปถ่ายลงถ่ายรูปกับเพื่อนกันเนาะใครที่ยังไม่เคยมี palette ของ Huda Beauty นะ บอกเลยว่า palette นี้คุ้มค่ามากในราคาที่เราจ่ายไปนะ หรือใครที่แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Huda Beauty อยู่แล้วเนี่ยก็ palette นี้ต้องไม่พลาดนะ บอกเลยว่าเป็นอีก palette หนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าไซส์ใหญ่ของมันเนี่ย สองพันเก้าร้อย แต่ว่าไซส์เล็กของมันเนี่ยก็ราคาไม่ได้ต่างกันมากเลยนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อเป็นไซส์ใหญ่ดีกว่า วันนี้เนี่ยเราใช้ Contact Lens นะคะ เป็นของ Olen นะคะ เป็น Contact Lens ลายวันนะ เป็นสี Russian Smoky นะคะ ก็เป็นสีของน้องลิซ่านะ จะบอกว่าใส่สบายตามาก ส่วนสำหรับใครที่อยากจะ pre-order Contact Lens ของ Olen นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อที่ description ไว้ด้านล่างนะคะว่าสั่งที่ไหน pre-order ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูด้านล่างกันเนาะ เพื่อให้เข้ากับลุคแบบ วาย ทู เค นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีทองแล้วกันนะคะ สีทองสองสีของเขาเนี่ยมันจะเป็นสี Limitless แล้วก็สี Charisma เดี๋ยวเราใช้สี Limitless แล้วกัน เพราะว่าสี Charisma เรามีความรู้สึกว่ามันทอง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 นะคะ อาจจะไม่ได้เข้ากับลุควันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปต่อด้วย กลัวว่ามันจะทองเกิน ก็เดี๋ยวเราจะใช้มือแตะแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห มันมันออกมาเยอะมากเลยอะทุกคน มันเป็น creamy เลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ประมาณนี้เลย เอาละค่ะทุกคนก็ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Empower นะคะ Huda Beauty นะคะ ก็เป็นลุคแบบ valentine แบบคนโสดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่หยุดทำแล้วก็จะไม่ย่อท้อนะคะ ถึงแม้ว่ายอดคนดูจะลดลงไปก็ตามนะคะ แต่ว่าฉันก็จะไม่ยอมซื้อโฆษณาเด็ดขาด แต่ถ้าเกิดมันถึงที่สุด ฉันก็จะซื้อโฆษณานะคะ ให้คนมาดูคลิปฉันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
Got up this morning and I'm feeling nothing. Received from yesterday, pop out of my jeans. Uh.